สวัสดี FC บูรพาที่หน้าตาดีทุกคนนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เทพยูกานิเคล็ดเล่นอย่างกากพากย์อย่างเทพ EP 2นะครับ ตอนนี้โดดล้มลงมาแล้ว ลงตรงไหนดี ลงตรงไหนดีเฮ้ยฝั่งนู้นมีคนเฮ้ยฝั่งนี้ก็มีคน เฮ้ยแล้วจะลงทางไหนวะ ผิดแผนหมดเลย เอา ลงกลางถนนเลยแล้วกัน เรามันเทพอยู่แล้ว เดี๋ยวทุกคนคอยดูนะครับว่าเทพเขาเล่นกันยังไง แล้วใครที่อยากเล่นเก่งเหมือนเทพยูกานิเคล็ดนะครับ ทักมาได้นะครับ บอกว่าขอวิธีเล่นนะครับ แบบพี่อยากเล่นยังไง วิ่งวิ่งใส่เกียร์หมาไปเลย ไป เราไปที่อู่เรือ อู่เรือเรืออะไรแล้วอะ ไป โอ้ยสุดยอดนะครับ ป่านนี้ยังไม่มีปืนเลยทุกคนคอยดูนะว่าพี่เล่นยังไงเอา คอยดูว่าเทพเขาเล่นยังไง เฮ้ยเสียงปืน หมอบไปหมอบไป อย่าให้มันได้ยินเสียงเท้า ใช่ ไม่ได้กลัวนะ แต่ว่ามันมีปืนเรายังไม่มีปืนว่ะ ไหนวะเฮ้ย เห็นแล้วเว้ย เฮ้ย แอบก่อนแอบก่อน ดูนะครับน้องๆวิธีเอาปืนนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปเอาปืนแล้วก็ยิงนะครับเฮ้ยเสียงปืน เฮ้ยคุณวิ่งมาข้างหลัง เฮ้ยมันจะยิงกูไหมวะโอ้มันไม่มีปืนเอาคนมีปืนมาแล้วเว้ยข้างหลัง ไปวิ่งวิ่งอย่ายิงกูอย่ายิงกูเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ายิงเฮ้ยโอ้โหมึงใจดำว่ะโอ้ยกูไม่มีปืนมึงยังยิงกูได้โอ้ย กูเหมือนจะยกมือไหว้มึง โถ่เอ้ย ไม่สงสารกูบ้างเลย